ดูสิดูสิเขาตรงนู้นน่ะ
ใช่เปล่า
เราไปนอนตรงไหนเนี่ย ไม่รู้เลยคือเขาลูกไหน โอ้เหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะ ยู
โอ้เราไปอยู่ได้ไหมเนี่ยอยู่บนดอยเนี่ยบนเขาเนี่ย
โอ้ สองตัวแล้ว
อะไรสองตัว งูเหรอ
เออ
รู้แต่ว่า
โชคดีอะไร
เราไม่รู้จะมีของกินหรือเปล่าวันนี้ จะมีอะไรกินไหม
เอ๊ะ
อุปกรณ์แคมปิ้งก็ไม่ได้เอามาไงเพราะไม่ได้เตรียม ว้าวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยว
โอ้
โตแล้วแกล้งมาม่าได้
โดน โอ้โหโอ้โหนี่โค้งระวังรถข้างหน้า
เด็กแกล้งมาม่าไม่ได้โตแล้วแกล้งมาม่าได้
นี่ดูเขาหัวโล้นนี่ตรงนี้ตรงนี้
เออเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
บอกแล้ว
ชุบ ภูเขา
โอ้โหทำไมภูเขานั้นไม่มีต้นไม้เลย
เพราะคนตัดไม้ไปหมดเนี่ยออม
จอดให้ถ่าย
เขาโกนหัวเหรอ
คน
ก็เรียกอย่างนั้นเขาเรียกภูเขาหัวโล้นอ่ะ
โดนคนโกนหัวไป
กล้วยตี คือต้องขับ นี่ไงภูเขาหัวโล้นดูสิยังสวยเลย
โอ้
ดูก่อนดูก่อน
สวยมากชมวิวถนนลอยฟ้า โห สวยมาก
มามีเดี๋ยว ไปนะ
อะไรเหรอ นู่นนี่ดูตรงนู้นนี่ ฮ่า แล้วก็คือตรงที่เขาถ่ายรูปกันก็จะเป็นตรงนู้น ถนนตรงนู้น ถนนลอยฟ้า สวยมาก สวยมาก มันเป็นถนนมันเป็นถนนไปวิ่งขึ้นดอยฮึบฮึบ
ฮะ โอ้โหออมแรงเลยแรงดีมาก
เอาแรงเยอะมาก
ออมแรงดีมาก
วิ่งขึ้นเราจะต้องชนะเราจะต้องชนะ I'm tired
วิ่งวิ่งวิ่ง
เขาไม่เหนื่อยกันใช่ไหมเขาเลย เอามอมอย่างถนน
มามี
ครับลูก
มามีไอเหนื่อยต่อ
โอ้เหนื่อยมากเลยใช่ไหม
เหนื่อยต่อ
เหนื่อยขาโอเคโอเคโอเค
เหนื่อยเหรอ
โอ้เหนื่อยขาเหนื่อยขา
เหนื่อยต่อ
นี่ขา
หา
เหนื่อยขา โอเค พร้อมเดินทางต่อใกล้จะถึงแล้ว อ๋อมอมหลับไปแล้ว <laughs> ไป let's go
ออมขึ้นเสร็จแล้วเนี่ย
ขึ้นไปนู่น
พี่สาวขอ10 บาท
ขอบปั๊ม
ได้ค่ะ
คนเป็นผู้สูงอายุแล้วเรียบร้อย <laughs> อย่าโชว์ดิ
ขึ้นไป200 เมตรไปรับกุญแจห้องที่ศูนย์บริการนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะนี่ไง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงนี้ถ้ำผาค้อง ไปรับกุญแจมาแล้วกุญแจห้อง ของเราอยู่ในสุดเลยขึ้นไป1กิโล3 1.3 กิโล อยู่ข้างในสุดเลย
เมนูอาหาร
แล้วเขาก็บอกว่าของเราอ่ะ บ้าน106อ่ะเต็มหมดเลยโอเคมีเพื่อนบ้านแล้ว
มีคนอยู่ด้วย
<laughs> ไม่ร้อนละ ตรงที่อุทยานนะคะเขาก็มีอาหารขายด้วยนะก็สามารถสั่งอาหารได้บางรายการอาจจะไม่มีเนาะเพราะว่าเราก็มาวันธรรมดาแม่ครัวเขาก็เลยไม่ได้เตรียมแบบอะไรมาเยอะแยะเนาะก็วันนี้ทานเป็นอาหารตามสั่ง ง่ายๆป่ะอ้อมอ้าย
สงบสงบ
มารอลุ้นกันเมื่อคืนเขาบอกว่าต่ำสุด14องศาเรามาดูว่าของเราคืนนี้จะกี่องศา
มามี
ครับ
มีก้อนหินสองมีก้อนหินเคสตรงนั้นด้วย
หรออ๋อเป็นหินชนิดต่างๆหินดินดานหินปูนเห็นไหมหินแต่ละแบบไม่เหมือนกัน
มามี มามีมามี
What
เอาหินนี้จับกับหินนี้ มามีคิดว่าหินไหนดีกว่า
อันนู้นสวย
อันไหน
นั่นน่ะสวย ป่ะ
แต่มันขูดค่ะ
ฝนจะตกไหมนะโหน่ะ
นี่ดูหมอกเนอะ
เลี้ยวซ้ายตลอดนะ อยู่ข้างในสุดเลย
บ้านปัก
แต่ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่กว่า
บ้านปัก
เออเนี่ย
จึงทำให้เหล่าพังพอน
อยู่บ้าน
บ้านของนั่นเปล่า
ทั้งหลายได้เปรียบเหล่า
อะไร
ทีลิตเติ้ลพิก
ลูกชายอยู่เสมอ
ตรงนู้นป่าสน สวยมาก เย็นน่ะ นั่นเอง
มามีดูสิ
ออมระวังกระจกเขา
ตรงนี้มีที่แต่งหน้าด้วย
นั่นนี่ โห
ได้นั่งห้อยขา
ถ้าช่วงที่ดอกชมพูภูคาบานอ่ะก็จะอยู่ใกล้ๆตรงนี้อย่างนี้เลยออมเราไปดูข้างๆนู้นกันไหม You want to see over there? นู่นนี่
บ้านเราบ้าน
ฟ้าคือแบบสวยมาก อ้อมระวัง โอ้ถ้าห้องนี้วิวจะดีมาก
ไปแล้วนะ
ๆว้าว
ไปแล้วนะ
ไปละไปไหน
กลับโรงแรมอ่ะ
บาย
บาย
ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม เนาะสวยเนาะ
นี่
สวยอ่ะ
ดูต้นสนสวยนะ ถ่ายต้นสนด้วยสวย
โอ้ สวยไหม
สวย
สวยไหม
ต้นสนต้นสน ตอนแรกก็นึกว่าต้นอะไร
ไปดูห้องพักของเรากัน มีตู้เย็นให้ด้วย บ้านชมพูภูคา 106/3 ดูสิ กว้างกว่าที่คิด อันนี้เป็นห้องโซนแต่งตัว แล้วก็ มีห้องน้ำ โอเค ห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำอ๋อแยกห้องอาบน้ำกับห้องน้ำ อุ้ย แล้วก็ที่นอน
มามี
ไหนอันนี้ก็มีทั้งเตียงใหญ่
มามี
จ๋า
มามี
ครับถอดรองเท้าก่อนครับ แล้วก็เตียงเล็ก
แต่รองเท้า
ดูสิระเบียงที่ชมวิวของเรา นี่ ดีอ่ะ ธรรมชาติแบบธรรมชาติธรรมชาติชอบมาก มองไปก็จะเห็นระเบียงของ ฝั่งข้างๆ ว้าว สบายและคืนนี้ เย้ โซนนี้เป็นโซนจุดกางเต็นท์ไปดูกัน
ที่ผายแล้วหนูตายลง ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งตลอด
ดูดิ
บอล
วิว
บอลเดียวเอ็งเล่นบอลเดียวเนี่ย
วิว
ฮะ ทำไม
ดีแล้ว
ตี ตี แต่ไอ ช่วยเอาวันนี้ แต่ไม่ต้อง
วิวแบบ วิวว้าวเหมือนที่พี่จ้องว่าไข่เจียวภูคาเขาจะใส่เห็ดใส่ผักอะไรอย่างนี้
รูปอะ เดิม คนที่ทำคือ UEC มารับต่อถ้า solution น่ะมันมีได้อยู่แต่ว่า
กินดิลองชิมก่อน ของเขาอร่อยไหม
อร่อย
ที่ปั๊มเลือด
วิว
เลือดกำลังปั๊มอยู่ค่ะ
ถ้าจะให้เร็วนะ
อีกข้างหนึ่งนะคะ
ถ้าจะให้เร็วนะมันต้องเอา
อากาศกำลังเย็นๆกำลังดีไม่ร้อน ห้องพักไม่มีแอร์นะคะ ไม่มีพัดลมด้วย
หนาวแล้วหนาวแล้ว
ไอ
อร่อย
ไอไอ
อ่ะ
ตึนตึนตึน
ตอนนี้6:30ทุกคนทยอยอาบน้ำแล้ว นะครับ
มืดสนิท
มืด เริ่มมืดแล้ว แล้วก็หนาวไหม
หนาว
อากาศเย็นนะ
น้ำเย็นมาก
เออ
เย็นแบบสะใจมาก
ยังดีแต่ว่าที่นี่เขามีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ
ใช่ สบาย แต่ว่าตอนอาบน้ำก็หนาว
พรุ่งนี้ต้องหนาวแน่ๆในตอนเช้าอ่ะ
ต้อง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  ต้องต้อง
ไอเล่นอะไรครับ
ถ้าหน้าหนาวถ้าจะอาบน้ำ
ไดโนเสาร์จ้า
ถ้าดีไม่น่าหนาวอ่ะ
ไดโนเสาร์จ้า
นี่หน่อย
อ๋อ
นี่หนาวนี่หน่อยเอง
เสาร์ไอชอบไหมครับ
ไอชอบดูนะ มีไดโนเสาร์ ในนี้นะ
อือหือ
นี่ มีไดโนเสาร์ด้วย
อืมไอชอบไดโนเสาร์มากๆเลยเหรอครับ
อือใช่ ใส่ไดโนเสาร์ได้ด้วย ว่า ตรงนี้อยู่ไหนเนี่ย ซ้ำคนนี้ชื่อ Sparkle
ใช่เป็น rabbit What happened?
ตรงนั้นเป็นแอปปิด
ของ ทำไมเอ่ยเกิดอะไรขึ้น
มันมีฝุ่นไอเข้าไม่ได้หรอกเดี๋ยวไอจะเป็นหวัด
โอ้ ย มืดมาก กำลังมาดูดาว
มีคนด้วย
ไปเดินเดินเดินดีนี่
ออมเดินเดินธรรมดาได้ไหมออม เดินธรรมดาได้ไหม
ต้องเดินแบบพี่ฝน
ไป
ดูดาว
ออมออมระวังออมระวังรอรอรอ รอไอส่องทางให้ออม
ทำไมดวงนั้นมันสว่าง
สั่งจางแล้ว
ก็คงเป็นดวงที่เราเห็นตอนเราอยู่กรุงเทพแหละ
มาดูตรงนู้น ส่องกี่ ส่องไป
<gasps> ดาว
ไกลเลย
เห็นไหมอุ้ยในนี้ก็
ไม่ไอส่องไปไกลเลย
ครับผมครับผม
ไม่ไอส่องไปไกลเลั
คร บ
ย
ตอนนี้6 โมงเรากำลังขับรถไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ จะลองไปดูที่ตรงลาน
ลานกางเต็นท์
กางเต็นท์ ว่า จะโอเคไหม
เมื่อวานที่ไปมันสวยดี
เพราะว่าฝั่งที่เราอยู่มันเป็นฝั่งตะวันตก คิดว่าตรงนั้นอาจจะเป็นฝั่งตะวันออก มองไม่เห็นเลย ไม่ได้ใส่คอนแทค ก็ นะ
แจมปี้ ที่แจมปี้
ใช่ ใช่ครับแคมปิ้งครับ
แต่ไอ้เมื่อกี้ โอ้โห
ไม่รู้พระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้หรือเปล่า ลองไปดูกัน อันนี้มีเด็กมาด้วยหนึ่งคน ตื่นแล้วตอนพี่สาวยังนอนอยู่เลย ปล่อยเขานอนไปก่อน สวยมาก มาเลย
เนี่ยออมสินมานั่งนั่ง
มันเผ็ดแต่ว่าฉันกินได้อยู่
ลองเป่าแล้วก็ซดน้ำ
อย่าเอียงเอียง
ตอนนี้ 9:41 เรากำลังเดินทางจากอุทยานแห่งชาติดอยภูคาไปจุดชมวิวก่อน
1715
จุดชมวิว 1715
แล้วก็มีสะพายเอกด้วยนะคะ
เกี่ยวอะไรสะพายเอกเดี๋ยวนะสะพายเอกอะไร
ยังไม่ได้ล็อกเลย
เอ้าออมสินล็อกด้วยค่ะ
นี่เฮ้ย
คาดเข็มขัดให้ออมสินหน่อยค่ะ เมื่อคืนเห็นตอนที่เราลงมาเขาเขียนว่าเมื่อคืนอุณหภูมิ 13 องศา
3 องศา
ฟินเลยอะหนาว
หนาวกว่าเมื่อวานองศาหนึ่ง
เมื่อวาน 14 หนาวเลยอะฟินเลย
ออกมาแต่ว่า แสงจะหมอกไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่มีหมอกเพราะมันไม่มีน้ำนะ
อันนี้ไหมอันนี้ได้
แต่ว่าที่พักก็ดีบรรยากาศก็ดีเย็นสะใจนะใครสนใจก็มานอนกันได้ที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคานะคะโอเคสถานีต่อไป 1715 go
มีแสงไฟเอ้ยแสง จากพระอาทิตย์ลงมาสลัวสลัว ลอดต้นไม้ ระพินไพรวัลย์กำลังบิน เขาไม่อยู่เขาตรงนี้หรอกเขาต้องอยู่เขา
เขาใช้สลิง ไว้ด้วยนะ
หมอก
สายแล้วนั่นเนี่ยเนาะ
โอ้ หมอกกำลังลอยลอยขึ้นมา โอ้ ว้าว นั่นสิทุกคน อากาศเย็นๆนะคะ19องศา
อันนี้เป็นรถแน่ๆนี่จะเป็นรถแน่ๆนี่เป็นรถ มันมีตรงนั้นหมอก
ไหม ระวังตก
อันนี้เป็นรถ
หรือว่ามันยังเช้าอยู่ 10:30มันไม่เช้าแล้วนะ
หมอก
ดูสิดูหมอกดิ โหดูนี่มันกำลังไหลไปเลยเนี่ยเห็นไหม
ฟินมากแต่วันนี้คนเยอะนะ เพราะว่าก็
ดู
Daddy ถ่ายรูปอะไร
มีคนเรียก
มี อันนี้ร้านสวัสดิการตรงจุด
จะดูตรงนี้ได้
1715 Coffee นะครับโน่ก็ได้
เอาคาปูเย็นแก้วหนึ่งค่ะหวานปกติแล้วก็อเมริกาโน่เย็นไม่หวานค่ะ
เป็นไงมั่ง
อร่อย จุดไอ้ตรงจุดชมวิว1715เนี่ยเขายังเป็นพื้นที่อุทยานอยู่นะ
Mama. That.
ตอนแรกนึกว่าแบบว่าเป็นพื้นที่ข้างนอกอะไรเงี้ยแล้ว
No.
อ่า
ก็
Fish in
มีร้านกาแฟ
the sea.
มีร้านขายของของชุมชนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราเดินไปดู
เออ และกาแฟนี่ก็เป็นกาแฟของสวัสดิการ
ไม่แพงมากเนอะ
จุดนะคะ วิวสวย
วิว
Wow,
หมอกเยอะมาก
ก็สวย
what is that?
ราคาก็โอเครสชาติก็โอเค
มาไม่ดูหมอกอย่างนั้นสิ
แต่ดิบขายด้วยนะ
เมื่อเช้าตอนอยู่ในอุทยานไม่ค่อยเห็นนะ
อาจเมื่อเช้า ไม่มีหมอกอาจจะ
Where is the people?
พอมาตอนนี้เราแบบโอ้โห
เพราะว่ามันไม่มีแหล่งน้ำแล้วป่ะ มันไม่มีน้ำเดี๋ยวต่อ
เยอะเลย คนนี้ทำอะไรเนี่ย กินอย่างเดียว
กินนม
กินอย่างเดียว มีหนมอยู่ได้ทุกที่
กินไหม
โอ้งำ
นี่ก็เป็นร้านค้าชุมชนอุ้ยข้าว ซื้ออะไรอ่ะ ซื้ออะไรเนี่ย ป้ายของ
19